ครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ อยู่กับผมนิกทรงโจรนะครับ
สวัสดีค่ะ แล้วก็กี้ค่ะ
วันนี้มาทำอะไรครับผม
วันนี้จะมาคัดปลาเข้าขวดแบนค่ะ
คัดขึ้นไปเข้าขวดแบนทำไมครับ
ก็ถ้าเกิดไม่คัดมันก็จะมีการกัดเครื่องกันเสียหาย
นะโอเคตอนนี้นะครับปลาของกี้3คอกก็จะคัดขึ้นวันนี้นะครับ วันนี้เป็นตอนที่เท่าไหร่ละตอนที่6แล้วนะ
ใช่
สำหรับคลิปสอนแฟนเพาะปลากัดนะครับ ก็มาถึงตอนที่6แล้วเนาะวันนี้เราก็จะมาได้ดูนะครับ สีสันของปลาที่นะครับ กี้เป็นคนเพาะเอาไว้เนาะเดี๋ยวเราจะไปดูคอกแรกกันเลยว่าจะตักขึ้นมาเนี่ยใส่ขวดแบนได้กี่ตัวนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย
ค่ะ ตามไปดูเลยค่ะ และนี่คืออุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการคัดปลานะคะ ตามมาดูเลยค่ะ
ไป คอกแรกก็เป็นอะไรเอ่ย
คอกแรกคอกนี้เป็นอะไรนะลืม <laughs> เป็น Red Galaxy ค่ะ
เรดกาเล็กซี่นะเอาตักน้ำเก่าใส่ลงไปหน่อยนึง ไม่ต้องสูงมาก อีกหน่อยนึง อ่ะแค่นี้เดี๋ยวจะคัดนะครับให้เขาคัดเอาแค่
เอาไหม
ตัวที่มีขนาดค่อนข้างจะ เขาเรียกว่า จะ1 นิ้วแล้วนะครับ ขนาดค่อนข้าง
แล้วก็
ใหญ่แล้วก็มีสีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ตักเลยก็ได้
สั่งหมดเลยใช่ไหม
ถ้าจะ นั่นก็ เอาตามที่สะดวกลองหัดคัดดู นี่นะคอกเรดกาเล็กซี่ โอ้โหจะ
ปกติเราคัดแบบไหนบ้าง สอนหน่อย
<laughs> เอาหลักๆที่เห็นก่อนเลยเอาเบสิกง่ายๆก่อนเอาที่ตาเห็นก่อนแบบไหนมันต้องคัดขึ้นมา
ก็คือที่สีมาเยอะแล้วอย่างนี้ใช่ไหม
อ่ะ นั่นแหละมาดูเอางี้ตักใส่นี้มาเลย หมดนั่นแหละ ทั้งคอกน่ะ เอาใส่มาตักใส่มาให้หมด ตักใส่มาให้หมด คอกนี้มันติดไม่เยอะเนาะ แต่ว่าไม่มีปลาล่วงตายคอกนี้นะไม่มีล่วงตายเลย ให้อาหารยังไงเนี่ย ฮะ
ตอนนี้เหรอ
ใช่
ตอนนี้เราให้เป็นลายแดงผสมกับไข่ตุ๋นค่ะ
นี่ หัดให้กินไข่ตุ๋นตั้งแต่เล็กๆนะครับแต่อันนี้เป็นคอกผมเพาะเองนะ ของกี้นี่เพาะไว้แค่3คอกแค่นั้น ก็เป็นปลาที่เขาจับคู่ทำพ่อแม่พันธุ์มา
เรียบร้อย
จะได้ผลยังไงไปดูอ่ะยกตามไปแล้วก็ไปเทใส่ไอ้นั่นอ่ะ ผ้าขาวๆน่ะ คัดในนั้นเอา จะได้เลือกหยิบตัวง่ายๆหน่อยเนาะ เดี๋ยวคัดไปสักหน่อยนึงแล้วก็ ตัดไปคอกอื่นกัน คลิปจะได้ไม่ยาวเทลงไปเลย
เทได้เลย
อ่ะแล้วก็อันนี้ไปใส่น้ำมาหน่อยนึง เดี๋ยวนี้แหละ อ่ะแล้วก็เลือกจะเอาตัวแบบไหน เลือกเอาเขียวไม่เอาอยู่แล้ว
เขียวกับใสไม่เอา
เขียวกับใสไม่เอา
ก็จะเป็นตัวที่สีค่อนข้างมาเด่นๆอย่างนี้ใช่ไหม
อ้าวนี่อ้าวนี่นะครับ
โอ้ย
นั่นแหละเลือกไป นี่มือสดๆนะไม่ต้องเอาอะไรมาตัก <laughs>
<laughs>
อ่ะนั่นแหละ อันนี้คัดไปใส่อะไรเอ่ย
ไปใส่ขวดแบนค่ะ
ไปใส่ขวดแบนนะครับ เมื่อกี้ก็ไม่ได้เอาป้ายให้คนดูดูนะว่าปลาอายุเท่าไหร่แล้วน่าจะ4 เดือนแล้วเนาะ
ใช่
แต่ว่าของกี้นี่จะโตช้าหน่อยเพราะว่า อดไรแดงมาเป็นเดือนเลยเดือนที่แล้วนะครับ โอ้ จะได้หลายตัวไหมเนี่ยคอกเนี้ยรอดก็รอดมาน้อยนะติดมาน้อย
โอ้ย <laughs> มีแต่ปลาเขียวติดมือ
เดี๋ยวเอาแต่ปลาตัวที่เป็นสีตัวใหญ่ๆหน่อยนะ ไอ้แบบเล็กๆอย่างนี้ก็ไม่เอานะ เล็กอย่างเงี้ยไม่ต้องเอาไป
อืม
ใส่ขนาดเท่ากันนะครับ นี่ สีก็มาค่อนข้างเยอะแล้ว โอ้ นี่ มาช่วยหยิบ จะได้เร็วๆโอ้คอกนี้มีไม่เยอะมาก อึ๊บ3 คอกนะทั้งหมด อ่ะ ปึ๊บ
แบบนี้ก็ถือว่าเล็กไปไหม
อันแบบไหน
ประมาณเนี้ย
อันนี้ได้หมด
ได้ใช่ไหม
อันนี้เล็กหน่อย ปกติอันนี้ไม่ต้องรอสีเข้าขนาดนี้นะครับก็คือเราคัดได้ตั้งแต่เราเห็นปลาเขาลอกแล้วก็เม็ดสีเข้ามาสักหน่อยนึงเนี่ย แล้วก็คือเราคัดได้เลย นะครับเพื่อที่จะไปแยกเลี้ยงเดี่ยวให้เขากินอาหารเดียวๆเพื่อจะได้โตเร็วด้วย เอาพอประมาณ ปึ๊บ
มาเล็กๆน้อยๆแบบนี้
ไหนอ่ะ
ในอายุ4 เดือนแล้วมาแค่นี้
อันนี้ยังเล็กไปเดี๋ยวเราทิ้งไว้ในบ่อไปก่อนเขาใหญ่เร็วเองแหละ
เล็กไปใช่ไหม
เขาใหญ่ตามเอง อันนี้ไปได้
ตัวหนึ่ง
อันนี้ก็เอาไว้ก่อนอ่ะ
โอเคก็หมดแล้ว
หลักๆก็ประมาณนี้นะครับที่เหลือนี่ก็ไซส์ตัวเนี่ยน่าจะประมาณนิ้วเดียวมันยังดูไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ นะครับ ปล่อยให้เขาใหญ่ในนี้ไปก่อนที่เหลือก็จะเขียวใสนะครับ อาจจะมีบางตัวก็รอหน่อย นี่อ่ะไปดูหยิบมาดูหน่อย นี่ก็คือคอกแรกเนี่ยประมาณกี่ตัวเนี่ยนี่นะครับดูสีสันนั่นเอา ก็เป็นคอก Red Galaxy เนาะ ได้อยู่ นี่ตัวนี้หน้ากากขาวสวยเลยตัวแดงนะ ใช่ นะคอกแรกได้มาเยอะ
ประมาณ30ตัวได้ไหม
น่าจะประมาณนั้นนะครับประมาณ20-30ประมาณนั้นนะครับ ไปละคอกแรก
อันนี้แยกไว้ก่อน
ตั้งไว้ด้านในนี้ก่อนก็ได้ใช่ เดี๋ยวไปใส่ขวดแบนนู่นขวดแบนใต้ถุนบ้านนะครับอ่ะแยกไปอีก แล้วก็กระชอนละ เอาไปด้วยเดี๋ยวไปดูนะครับด้านนอกกัน Let's go โอ้ยคอกข้างนอกนี่เป็นเอาเก้าอี้แป๊บนึงปึ๊บ
คอกนี้จะเป็นคอกแคนดี้สยามนะคะ
สยามแคนดี้คอกสีหวานแคนดี้สยามสยามแคนดี้นะคอกสีหวานจะมาดูกันนะครับเพื่อนๆว่า
<laughs>
มันจะหวานเหมือนพ่อมันหรือเปล่าพ่อมันสีหวานนะที่กี้ซื้อมาแต่แม่มันก็เป็นปลาที่บ้าน สีไม่ค่อยหวานเท่าไหร่แต่ที่รู้ๆเนี่ยออกนีโม่เยอะมากอ่ะ
มีจิ้งจกตายเลย
เอาเฮ้ยมี item rare ด้วยมีจิ้งจกลงไปตายด้วยนะครับก็น่าจะมาสวาปามนี่แหละ อ่ะตักมาหน่อย ตักให้ติดตัวเยอะๆอย่าไปคนด้านล่างมันมากเพราะว่า
อ่า
มันจะติด ขี้โคลนขึ้นมา
ติดจริงๆ ใส่ไปเหมือนกันเลยใช่ไหม อ้าวติดเป็นก้อนเลย
เอาออกเอาออก
<laughs>
แล้วอย่าไปคนด้านล่างเอากระชอนใหญ่มา กระชอนใหญ่น่ะ จะได้ตักง่ายๆหน่อย โอ้คอกนี้มันติดเยอะนะครับเพื่อนๆแล้วก็คอกนี้ก็ปลาตัวใหญ่พอสมควรนะใหญ่มันจะใหญ่กว่าคอกเลดกาแล็กซี่เมื่อกี้นะครับ อยู่ด้านนอกที่ก็อ้วนท้วมเลยโอ้โหอันนี้มาแดงแจ๋เลย ตัวนี้แดงแจ๋เลยเนี่ย อันนี้เดี๋ยวตักให้ วนอย่างนี้ก็ขี้โคลนเข้าหมด อ่ะ หยิบแต่ตัวปลาไปก็ได้ เพราะว่าโคลนมันเยอะนะครับ เลี้ยงด้านนอก ไอ้ระบบนิเวศนะระบบธรรมชาตินะครับ ใส่ไม้น้ำใส่จอกแหน ก็เกิดอันนี้เยอะ จอกแหนก็เยอะขี้โคลนก็เยอะนะขี้ปลาก็หมักหมมด้านล่างเยอะเพราะว่าไม่ได้เคยเปลี่ยนน้ำเลยนะครับนี่มาอยู่ด้านนอกนี่ ไม่รู้จะได้ลุ้นบ้างหรือเปล่าในคอกนี้ของกี้นะ อ้าวอีกคอกนึงโน่นทำไมปลาลอยแปลกๆล่ะ
น่าจะป่วย
อ้าว ดูแล้วคอกนี้ไม่น่าจะได้คัดนะทุกท่าน ปลาน่าจะป่วยเนี่ยอาการคือนอนเกาะ ขอบกันหมดนะครับนอนเกาะขอบกันหมดแล้วก็ปลาดู ตัวรีบๆด้วยแสดงว่าไม่กินอาหารเนี่ยนะครับอาการจะไม่ค่อยดีเต้าหู้ก็เหลือเยอะนะ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนน้ำถ่ายน้ำก่อนนะคอกนี้นะครับน่าจะป่วยจากอากาศนะ นี่ เป็นนีโมสตาร์เนาะคอกนี้ นีโมสตาร์ ก็ติดเยอะอยู่เสียดายไม่ได้คัดแน่เลยคอกนี้ เพราะเดี๋ยวต้องเปลี่ยนน้ำก่อน อ่ะ มาตักเพิ่ม เอ้ยเหลืออีกตั้งเยอะแยะเนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บใครที่เลี้ยงระบบนิเวศนะครับปลาก็จะโตแข็งแรงดีนะถ้าได้โดนแสงแดดด้วยอะไรด้วยเนาะ โหตัวเมียตัวนั้นสวยว่าออกสีชมพูเลยเดี๋ยวไปดูอีกทีนึงว่ามันสีอะไร อ่ะ ยังเหลืออีกหลายตัวทุกท่าน หลายตัว <laughs> นี่เปล่าที่บอกแคนดี้ สีชมพูจ้ะ <laughs> ปลาหลุดปลาหลุด สีชมพูสวยใช่ นะเป็นแดงเกล็ดขาว เลยออกเป็นสีชมพู โอ้เขียวน้อยนะคอกเนี่ย ลอกเยอะนะครับตระกูลนี้ ขึ้นมาอีก มีอีกหลายตัว โอ้ อะ ตักแล้วก็สลัดขี้โคลนออกด้านนอก คอกนี้จะช้าหน่อย จะสวยเยอะสวยน้อยเดี๋ยวไปดูด้านใน แล้วก็ตอนนี้นะครับช่องทางนะครับกลุ่มความรู้นะผมขออนุญาตแปะไว้ให้เลยนะครับจะได้ไม่ต้องหากันทักเข้ามากันในแชทนะ ก็เป็นกลุ่มความรู้ Line นะครับแล้วก็กลุ่มความรู้ของ Facebook นะ Facebook ก็เป็นชื่อกลุ่ม Siamroom นะครับส่วนกลุ่มความรู้ Line นี่ก็ นะครับเป็นกลุ่มความรู้ปลากัดเหมือนกันนะ ก็จะแปะลิงก์ไอลิงก์นะครับลิงก์กลุ่มไว้ให้นะสำหรับกลุ่ม Line เนาะ ด้านใต้คลิปนะครับแล้วก็ ด้านใต้คลิปแล้วก็ คอมเมนต์นะ อ่ะดูอีก ยังเหลือ ตักรอบสุดท้าย นะอันที่เหลือก็เดี๋ยวค่อยมาจกไปที่หลังแล้วกันเพราะเหลือไม่กี่ตัวละ อ่ะ โอ้โหตัวใหญ่ดีนะไม่รู้ว่ากัดเครื่องกันพังหมดแล้วหรือเปล่าเนี่ย หางเหิงพังหมดแล้วมั้ง <laughs> ขี้โคลนทั้งนั้น เห็นไหม นี่มีอีก อ่ะไปแค่นี้ก่อนนุ่นเหลือตัวเมีย ส้มๆอยู่อีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวจกไปเลย เสียดายไปขึ้นเลยโอ้สวยอยู่นะครับเป็นนีโม่เลย ไป เดี๋ยวไปเอาไอ้เมื่อกี้นะเอาใส่กระบะไว้ก่อนเขียวๆนั่นน่ะ เดี๋ยวเราจะคัดออกเหลือแต่ตัวปกติไว้เนี่ยนะ ใส่ไปเลย ปึ๊บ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  หมดแป๊บเดียวอ่ะไปใส่น้ำ นี่ ก็
อันนี้ก็
เทไม่ได้ มีแต่อะไรสกปรกทั้งนั้นเลย เลือกลงมาหน่อย เลือกแล้วก็ค่อยๆคัดทีละชุดไม่ต้องเทลงหมด เอาทีละน้อยอย่างนี้เราคัดง่ายกว่า นี่นะทุกคนเอากระบะมาอีกใบหนึ่ง นี่แล้วเดี๋ยวคัดทีละเท่านี้พอนะเพราะว่ามันเยอะมากนี่คอกนี้โอ้โหหลากสีสันเลยของกี้นะ เนี่ย ได้ทำต่อแน่นอนโอ้โหตัวเมียตัวนี้สวยมากทุกคนดูดิ เหมือนจะเข้าเหลืองหรือเปล่านี่ โอ้ตัวผู้ดูแคนดี้แคนดี้ โอ้ยเธอมาดูดิ สวยสวยสวย ตัวนี้เข้าเหลืองทุกคนตัวนี้เข้าเหลืองสวยมากโอ้ยผมจะบอกว่าทำยากมากๆนีโม่เบสเหลืองทำยากมากนะถ้าออกแบบไม่ใช่เหลืองกล้วยหอมจริงนี่ผมไม่ถือว่าเป็นเบสเหลืองนะ โอ้ยแล้วเนี่ยตัวนี้เข้าเหลืองสวยมากเหลืองกล้วยหอมเลย ผมหมดไปหลายบาทแล้วต้องบอกงี้สำหรับเบสเหลือง เนี่ยโอ้เข้าเหลืองสวยว่าเฮ้ยเธอคอกนี้ น่าจะได้ยืนสายใหม่แล้วแคนดี้เบสเหลืองเลย
ไหน
อ่ะนี่เมื่อกี้นี่ตัวผู้ยังสวยเลยนี่ แต่ตัวนี้ไม่ใช่เบสเหลืองนะออกสีสับปะรดแต่ว่าหลากสีมาก
อืม
สายหวานเอาเลือกเอาตัว ใหญ่ๆสวยๆเลือกไปใส่แบนบาก นั่นแหละ ไปเลือกไป นี่นะโอ้โหน่าภูมิใจนะครับทุกท่านชุดนี้นะสำหรับพ่อปลาที่กี้ซื้อมา เข้ากับแม่ปลาที่บ้านก็ค่อนข้างออกมาดีอยู่ตอนนี้ โอ้ยสวยสวย ตัวนี้อันนี้เบสส้มนะ แต่ตัวนี้เหลือง อีกตัวหนึ่งเบสส้มโอ้ยตัวเนี้ยสวยว่าตัวผู้ตัวนี้ ค่อยๆตักไป แล้วก็เอากระบะอีกใบหนึ่งอันไหนที่ไม่ได้คัดเดี๋ยวเราจะได้เอา ใส่กระบะเลย จะได้เอาอันใหม่ลงเพราะไม่งั้นขาวมันก็เยอะเรื่อยๆมันก็หยิบลำบากไง เนี่ยนะครับตัวเนี้ย เข้าเบสเหลืองเฉยเลยทำตั้งนานไม่ได้สักทีนะมาได้คอกนี้ แต่ตัวนี้โม่เมื่อกี้เหลืองจริงเมื่อกี้ยังออกติดส้มหน่อย
เอากระบะมาอีกอันใช่ไหม
ใช่ไปเอามาอีกมาใส่ปลาที่ไม่ได้เอาเนี่ย นี่นะครับ ตัวเมียนี่เมียแคนดี้นะทุกท่าน เมียแคนดี้ แม่สีหวานใช่ อ่ะเดี๋ยวรอกัน ไอ้พวกที่เอาตัวเล็กๆเนี่ยนะ แยกไป แต่สีมันสวย ปุ๊บ
แล้วก็อยากรู้ว่าสีประมาณเนี้ยทำไมบางตัวเอาบางตัวไม่เอา
ประมาณไหน แบบนี้เหรอ
ใช่ใช่เนี่ย
แบบนี้เนี่ยมันจะเป็นสีแบบไม่ลอก มันไม่ลอกมันลอกไม่หมด
อืม
เนี่ย ก็
อ๋อแต่
จริงๆก็เอานะแต่ว่าเป็นปลาเกรดแบบตกเกรดนะเป็นปลาตกเกรดก็คือเกรดเลี้ยงเล่นตัว10-20 บาทอะไรอย่างเงี้ยนะ
แต่อย่างตัวนี้มันยังมีสีใช่ไหม
ใช่แต่ตัวนี้ตัวเมียสีมันแน่นหน่อยมันจะลอกคนละแบบกันจะมีความต่างอยู่นิดนึง
อืม อันนี้ก็ใส่นี่เลยอะ
ใส่เลย นี่นะครับ โอ้ของกี้คอกนี้ได้ลุ้นเยอะ อ่ะ ใส่ต่อเลยปั๊บ ลงไม่ต้องเยอะมากเอาแค่พอคัด อ่ะ เลือกคัดมีตัวสวยไหมเนี่ย เอามาอีกแล้วเหลืองเหลืองมาอีกแล้วเข้าเหลืองหลายตัวอยู่นะตัวนี้เหลือง เบ็ดเหลืองตัวนี้หัวเหลืองเลย ตัวนี้หัวเหลืองเลยสวยมากนี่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  โอ้โห มาได้แล้ว โอ้ตัวนี้เหลืองสุดจริงแต่ยังเล็กไปหน่อย เหลืองปี <laughs> โอ้มาได้เหลืองคอกนี้นะทุกท่านนี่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 ผู้เข้าเหลืองโอ้โหได้ไล่ต่อแล้วเว้ย โชคดีมากอะได้คอกนี้นี่ก็ใช่ นี่ก็เข้าเหลือง เพราะปกติบอกเลยว่าเข้าเหลืองยากนะทุกท่านเนี่ย คอกเนี้ยตีก็จะตีเป็นเบสเหลืองเนี่ย ดันเหลืองไม่จริงนะเหลืองออกส้มเห็นไหมดูสังเกตดีๆจะออกส้มนะผิดกันเลยกับเมื่อกี้นะเนี่ยผมทำเบสเหลืองเนี่ยซื้อไปเบสเหลืองมาตีหลายรอบแล้ว สรุปทำแคนดี้มันเข้าแคนดี้เข้านิโม่มันง่ายกว่าเว้ยเกิดยินด้อยกว่าอ่ะตัวนี้เอาไปขายเป็นปลาอีกเกรดหนึ่ง
ตัวนี้
สรุปว่าเกิดยีนด้อยมันเยอะนะออกเหลืองมาเยอะมากเนี่ย โอ้โหตัวนี้เหลืองทั้งตัวเลย แล้วก็เนี่ยใส่หัวเหลืองมาเดี๋ยวรอชุดนี้เดี๋ยวรออัปเดตอีกทีนะของกี้ไปอยู่ในขวดแบนสักพัก
อันนี้คือตัวเล็กไปไหมประมาณนี้
ไหน อันนี้ไปได้
ไปได้
ตัวประมาณนี้ไปได้แต่แบบนี้นี่เอาไว้ก่อน แบบนี้ไว้ก่อนก็คือใส่รวมไปนั้นแหละเดี๋ยวเราไปแยก เราไปเทไว้ที่เดิมนะ เทไว้ที่เดิม แล้วเดี๋ยวค่อยไปคัดเขียวออกทีหลังดูเหลือง เหลืองปี
แล้ว สีมาเท่านี้
สีเท่านี้ก็เอานะเดี๋ยวมันไปเอาไปขึ้นทีหลังขึ้นน้อยแล้วก็ขายเป็นเกรดอีกเกรดหนึ่งแค่นั้นเอง
เอาใช่ไหม
นะพยายามขายปลาได้หลายๆเกรดเดี๋ยวเราใช้ ทรัพยากรให้มันคุ้มนะที่ได้มาในผลผลิตเนี่ยไปทิ้งมันเยอะนะครับทิ้งแต่เขียวๆนี่ก็มากพอแล้วนะ
นี่ก็
เอาสินิโม่เนี่ย
เอาใช่ไหม
เพราะว่าคอกนี้นี่นะครับเขียวน้อยโชคดีหน่อยเขียวน้อยมากส่วนใหญ่จะมาใสนะก็คือลอกอัตราการลอกได้เยอะแต่มาใส โอ้ยดูเหลืองปีเลยนี่เนี่ยเอาสิ เนี่ยเอาไป นั่นแหละสองตัวคู่นะมีอีกไหม เนี่ยเดี๋ยวตัวนี้เอาไปได้ หัวเหลืองเนี่ย อ่ะที่เหลือใส่โน่นไป ไปเทกลับในบ่อ เอาสิเอาสิ อ่ะ หยิบขึ้นไปปึ๊บ ดูเดี๋ยวตัวไหนเด็ด ปึ๊บ อ่ะ เดี๋ยวดึงอันนี้ให้ตึงหน่อยนึง เอ้ยอย่ามันสูงจากน้ำมาก แค่ประมาณนี้ ดู รอบนี้มีเด็ดไหม ขอเข้าเหลืองเยอะๆในชอบ มาแล้วนี่ โอ้ เหลืองสุดจริงเนี่ยสังเกตนะนี่เหลืองนี่ส้มนะ เหลืองกับส้มจะต่างกันนะครับ โอ้โห มีอีกไหมเนี่ย อันนี้ส้มว่ะ เฮ้ยตัวนี้เข้าเหลืองปะอันนี้ก็ส้มเอ้ยแต่เหลืองอ่อนๆเหลืองอ่อนๆนะเหลืองอ่อนเหลืองอ่อนจะไปทางส้มอยู่แล้วโอ้ยนี่ก็เข้าเหลืองเนี่ยเม็ดเหลืองหลายตัวนะทุกท่าน โอ้โหชุดนี้เดี๋ยวได้เจอได้มีเม็ดเหลืองกับเขาบ้างแต่ตัวนี้ทีเด็ดอยู่แล้วติดหางฟ้าติดเนื้อดำด้วย จะเป็นแบบแนวออก ไม่ใช่สีนีโม่นะจะเป็นอีกสีหนึ่ง หลายตัวเอ้ยตัวนี้ก็สวยตัวนี้เป็นแคนดี้นะครับเฉยๆอ่ะไป ปึ๊บโอ้โหรถใครวะ นี่มันสิงนักบิดชัดๆ ได้ลุ้นกันสนุกนะคอกเนี่ย อีกคอกหนึ่งเสียดายไม่ได้คัดแล้วป่วยนะ
ตัวนี้ก็ได้ใช่ไหม
ตัวนั้นก็ได้ ใช้น้ำหลายสีเลยนะ เนี่ยเม็ดสีมาหมดแล้ว ถ้ามันจะขึ้นน้อยก็ไม่เป็นไรสีเข้าน้อยแล้วก็ขายเป็นโค้ยไป โค้ยนีโม่อะไรพวกเนี้ยมันก็สวยดีอยู่เหมือนกัน อ่ะ
นะคะเป็นตัวนี้
ตัวนั้นไม่เอา อธิบายยังยาก
ก็เท่านี้ใช่ไหม
แต่ไม่เอา เนี่ยไอแดงๆพวกนี้เอาไปขายเป็นปลาสองตัวเลยนะ เนี่ยเอาไป นั่นแหละ อ่ะที่เหลือ ไป ลงนู่นเลย ไป เฮ้ยตัวนั้นสีเข้มจัง เป็นนีโม่กาแล็กซี่อะ อ๋อไอตัวนี้ไม่ใช่ปลาในคอก นึกออกแล้วปลาตัวเมียมาโยนขุนไว้เฉยๆ เอาออก อ่ะเอาไปไว้ไอที่คัดเมื่อกี้เนี่ย เอาไว้เดี๋ยวไปเทกลับในบ่อ
ของเมื่อกี้เหรอ
โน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 กระคอกมันนี่แหละเดี๋ยวไปเทกลับในบ่อ เห็นแล้วเห็นเหลืองเข้าตาอยู่แล้วตอนเนี้ย อ่ะแค่นี้ก่อน เหลืออีกรอบนึงเห็นเหลืองเข้าตาแล้ว เหลืองสวยมาก นี่ตัวเมียอีกแล้วโอ้ยได้เมียเหลืองๆนี่ถือว่าโชคดี โอ้ย เหลืองมาเหลืองมานะครับเหลืองมานะครับ ดูดิดูตัวนี้ดิ โอ้โห สุดๆอ่ะคัดเลยไปรอช้า เนี่ยเยอะแยะเยอะแยะไปหมด นี่ ปึ๊บ แหม เสียดายนะเป็นขัดลายแดงช่วงนั้นนะ ปลาเลยโตช้าเลย ไอ้นี่ส้ม ส้มไม่เหลือง เป็นคู่เป็นคู่ได้ตัวเมียถือว่าเยอะอยู่นะ ได้ทำต่อ ปึ๊บโอ้ยนี่ แคนดี้ ตัวนี้คาดเหลืองนี่ ว่าคาดสีอะไรก็ไม่รู้ออกน้ำตาล เหลืองเหลืองน้ำตาล อ่ะไป อ่ะเห็นไหม อ่ะไปเลย เหลือกันนิดเดียวละ ดูออกบ้างไหมเนี่ยปลาสวยไม่สวยเนี่ย
ยัง
อ่ะที่เหลือ ใส่มา เหลือนิดเดียวละ ดูก็ดูไม่ออกนะ คัดไปเถอะบอยคัดแบบไหนก็คัดไปค่อยๆดูไป โอ้ยสวยอีกแล้วตัวเมียตัวนี้ แต่ว่าคาดส้มแม่น่าจะเป็นเบสเหลืองเนาะออกส้มซะได้เนี่ย สวยเลยโอ้ตัวโน้นเหลือง
หมดแล้ว
หมด หมดก็คัดนี้ สมบูรณ์มากตัวเมียตัวนี้สวยด้วย เป็นนีโม่คลาสสิกอ้าว แม่เพิ่งจะยอสมบูรณ์กระโดงหายไปแล้ว กระโดงลอยโดนกัดไปแล้วนะ โอ้นี่ คู่นี้เนี่ยนะ เสียดายยังเล็กไปหน่อย ติดเข้าเหลืองด้วยเอ้ย หมดยัง ไอ้นี่ก็นะครับ เป็นแดงเกล็ดขาว นะแต่เกล็ดมันบางนะครับเลยออกเป็นสีชมพู อ่ะ ไป หมด ที่เหลือก็ เดี๋ยวไปเทกลับลงในบ่อมัน
โอเค
อ่ะไหนดูหน่อย นี่นะครับที่เราคัดได้จากคอกนี้กี่ตัวได้เนี่ยไม่ได้นับเลย ถึง50ป่ะเนี่ย ให้ดู โอ้จะดูนะส้มกับเหลืองจะต่างกันเลยไอ้นี่สวยมากไอ้ตัวเมื่อกี้เนี่ย ฟ้าฟ้าเหลืองเหลือง สวยสวยคอกนี้ถือว่าสวยอยู่นะครับเสียดายนิโมสตาร์เราไม่ได้คัด ปลาน่าจะป่วยนะอาการไม่ดี โอ้สวยอยู่นะครับ แจ๋วเลย
อันนี้ก็รอไปลงขวดแบน
รอไปลงขวดแบนแต่ว่า คลิปมันยาวละ27 นาทีละ
ใช่วันนี้สองข้อก็ได้ประมาณนี้
ก็น่าจะมี100ตัวนะครับอาจจะถึง100นะ2คอกรวมกันนะของกี้นะ นี่อันนี้ก็เป็น Red Galaxy นะครับ นี่ คอก Candy นะถือว่าได้ Candy ที่สีหวานๆก็ได้หลายตัวอยู่แต่ว่าอย่างที่บอกนะครับมันเป็นตระกูลนีโม่ซึ่งนีโม่เนี่ยมันหลุดเยอะอยู่แล้วนะโอ้แต่ได้สีเหลืองมาเนี่ยถือว่าโอเคเลยชอบเลย very good very good
<laughs>
มีอะไรฝากถึงคนดูไหมก่อนจะจากไป
ก็เสียดายที่อีกคอกหนึ่งดันป่วยเลยไม่ได้คัด <laughs> ใช่ ส่วนตัว หนูเองก็มือใหม่เหมือนกัน ก็เลยต้องให้นิกสอนทุกขั้นตอนนิดนึง
นั่นแหละไม่นิดนึงนะสอนทุกอย่างเลย
ใช่ <laughs> โอเค
ตอนนี้ยังปลาก็ยังดูไม่เป็นเหมือนเดิมนะเลี้ยงเป็นอย่างเดียว
ใช่ก็ดูไม่เป็น
เลี้ยงเป็นอย่างเดียว แล้วไว้เจอกันใหม่อีกทีตอนไหน ตอนดูในขวดนู่นเลยนะ
<laughs> ใช่ ตอนที่สีมาเต็ม ฟอร์มเต็ม อ่า
มันจะเต็มหรือเปล่าก็ไม่รู้นะก็ต้องไปลุ้นอีกทีว่าจะสวยกี่ตัวจะมี
<laughs> ใช่
top grade หรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะครับ
ใช่
สำหรับคลิปนี้ก็นะ
ฝากไว้เท่านี้นะคะ ฝากติดตามเราด้วยนะคะ
โอเคแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ